สวัสดีค่ะอยู่กับช่องสาวนุ่น ดั้มซิ่งนะคะ ตอนนี้ก็เปิดบ่อใหม่หลังจากที่ฝนตกนะคะ
เดี๋ยวเขาเรียก บ้าน ไอ้โม มาปุ๊บเมื่อวานโนยัง มามองไม่ งาน อะไรจะไปไม่มันเลย
ใครไปดึงเก
ให้รถไถ
จะห่างไม่ได้ มันจะห่าง
แล้วเกเข้าไปอะไรตรงนั้นเหรอ
มาตามไม่ได้
ส่วนสอง
เจ้าเตี้ยมูความพี่ทิว เจ้าเตี้ยมูความพี่ทิว ในใจเรามัดมันจับ ว่าคุณ
หวานมุนเอไปมอง
ตอนนี้ออกจากบ่อไม่ได้นะคะทุกคน ติด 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 รถเสี่ยโดมครับ
โซ่ จะไปไหนกันเนี่ยจะมา ดีแล้วเลย
พี่โบ๊ทขับแมคโครนะคะ ให้แมคโครมาดันละ ไปไป ที่มันเป็นสีขาวๆกล้องโทรศัพท์นุ่นแตงนะคะ <laughs> เดี๋ยว ไปเลย เทดิง แมคโครก็สามช่า ไม่ไหว เอ๊ะ <laughs> น้อง อยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> หมดแล้วไม่มีดินหรอก มาติดตรงนี้อีก ไป
โอ้ยดาโบ พูดเดิมดีเดิมรวมก่อน โอ้ยแล้วพูดโมเมนต์คือ
เอารถออกได้แล้วนะทุกคน <laughs> ก็ถอยไปเอาดินนะคะ ไป เดี๋ยวเราลงไปเอาดินกันนะคะทุกคน วันนี้รถ6คันนะคะ ครบทีมนะคะ ครบทีมงาน ก็พี่โบ๊ทขับแมคโครนะคะ แล้วก็เท่าแก่พี่โบ๊ทขับรถดำเองนะคะ เนื่องจากคนขับแมคโครไม่อยู่ โอ้ นอนตกหมอนนะคะทุกคน ปวดคอมาก เมื่อวานก็กลับจากบ้านกวดมาถึงบ้าน4 โมงนะคะทุกคน ไปงานช่วยเหลือไฟไหม้นะคะ ก็ไปขนดินถมที่นะคะ ให้เขานะคะ เนื่องจากตรงนั้นมันแฉะนะคะ ก็ถมให้มันสูงมานิดนึง เพื่อที่จะสร้างบ้านนะคะ ก็เนี่ยทางเขาไถแล้วนะคะ ก็คือถ้าฝนไม่ตกนี่ก็ฝุ่นนะคะ ดินกระเด้า มันเด้าไหม <laughs> ก็ มันเปียกแล้ว เท่าแก่นะคะ ก็อันนี้นะคะบ่อดินลอกนานะคะ เมื่อกี้ก็รถเสี่ยโดม ติดนะคะ อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรอะภาษาไทยนุ่นไม่รู้อะแต่ภาษาเขมรเขาเรียกตะโมอะทุกคน แบบมันเป็นดินตะโมอะมันเป็นภาษาไทยเขาเรียกอะไรอะนุ่นก็ไม่รู้เหมือนกันเด้อ เขาเอาไปเทนะเห็นพี่แกพูดว่าถ้าเอาไปปลูกผักปลูกอะไรอะมันสวยนะคะ ดินตะโม ก็คือขุดตะโมมันจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรเขาเรียกยังไงก็ไม่รู้อะนุ่นรู้จักแต่ภาษาเขมร อันนี้น่าจะเป็นเจ้าของที่นะคะทุกคน ตอนนี้วิ่งดินอยู่บ้านอุโลกนะ แต่ไม่รู้ว่าอุโลกมันขึ้น พนมดงรักหรือว่าแนงมุดนะ น่าจะแนงมุดหรือเปล่า น่าจะขึ้นแนงมุดนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสาวนุ่น ดั้มซิ่งด้วยนะคะทุกคน